โอ้ปล่อยลงที่แรกนี่
แม่น เอาลงทีละ แต่ว่า
แล้ววันนี้มาโค้งสุดท้ายเลยได้มาตัดออก
เมื่อ โค้งสุดท้ายก็เลย ว่านี่มันหน่อยลง
เอาก็บ่เป็นหยังคันผู้รู้แล้วจังซี่นั่นเลขผู้ที่ให้ต้องวดนี่ให้ระวังให้ดีอย่าไปตัดออก
ห้ามตัดดิ
เนาะปู่เนาะ เพราะว่าคันฮู้แล้วจังซี่ห้ามตัดออกอย่าตัดออก เอา อันนี้คืองวดวันที่30ที่ผ่านมาเด้อพ่อแม่พี่น้องโซ่สำคัญว่าปู่ให้ตัวใด คือมีตัวเด่นก็มี60 63 70เท่านั้นนะปู่
มันเด่นที่6
งวดวันหนึ่ง
6 0 6 1 6 2 6 3
60 61 62 63แต่ว่าตัววงกลมไว้นี่คือตัวเน้นมันเนาะ
ถ้า6ไม่มามันจะมา ถ้า6ไม่มามันจะมา70เท่านั้น
โอ
งวดที่แล้ว
้คัน6บ่มานี่มา70เลย
ก็พูดซื้อเป็นก็ได้
ครับ
งวดที่แล้วเขาลงตัวนี้
ได้ละปู
6 คูณ
ตั้งไว้นี่รถปู ตั้งไว้นี่รถ
นี่งวดที่แล้วฮะ
นี่
งวดที่แล้วเขาวง เขาลงตัวนี้
หมายถึงในชุดบนมันมาปู
งาน
โอ้ยกาหกเปียดออกยังกาดร้อยได้ตัวนี้ไหม
เอาหัวกอด
แบบบ่แยแส
โอ้ยเสียดายเด้เนาะเหนียวไว้พี่น้องเบิ้ง
เดี๋ยว ล็อกโค้งสุดท้าย
อันนี้คือหลักฐานเท้าความให้เบิ้งวันต่อไป
อันนี้ล็อกโค้งสุดท้าย วันห้องแล้วมาเปลี่ยน เอา6 7 6 8ออกเอา3 9 4 9ใส่
ครับ
นี่เขามาเน้นตัว
ครับ
3 7 3 9 4 7 4 9ตัวงวดที่แล้ว
ครับ
เขามาเน้นตัวนี้
ที่จริงแล้วคันที่เว้าไปแล้วนะเลขหกชุดนี่มันบ่หลายเด้ปู่
เอาซ้ำนี่ถือแล้ว ไม่ต้องกลับความ
นั่นเห็นบ่
ก็จะว่ามันหลาย
ครับ เลขหกชุดมันบ่หลายก็ปล่อยไปจังซี่แหล้วเนาะโอ้ยเสียดายตัดออกเนาะแต่ว่าก็ตัดออกผู้ซื้อเพิ่นก็สิซื้อคือเก่าล่ะผู้มักเนาะ
ผู้มักสุดก็ได้
ครับ ผู้มักซื้อเพิ่นก็สิได้โชคได้หมานคือเก่าล่ะ
หกตัวบ่กลับก็หลายอยู่บ่ซั่นนะว่าหกคู่
หกตัวบ่กลับบ่หลายดอก
เนาะ
แต่ลางคนเพิ่นกลับเพิ่นก็ยังกลับเนาะ
แต่ว่างวดนี้
เลข100ตัวตัดเหลืออยู่6นี่บ่ถือว่าบ่หลายเด้นั่น
งวดนี้ว่าท่านในคัดเน้นครับ
โอ้เอา ยังบ่ได้คัดกรองให้ว่าเอา ให้ไป นั่นซะก่อนเพราะอุ่นใจซะก่อนเนาะปู่เนาะ
เดี๋ยวมันจะคัดกรองให้
ครับ
ปูสิคัดกรองให้พ่อแม่
ว่าโอ้นี่ที่คัดกรองให้เลยบ่ปู่นี่
แม่เนาะโชคดีแล้วสั่น
จัดไปจัดไป จัดไปเลยจัดไปเลยจัง เอาไปพี่น้องถ้าจักมืดหนึงนะครับปู่ก็สิคัดกรองให้พร้อม
จักหน่อยจักหน่อย
ก็สิมีตัวเน้นไปพร้อมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาหาปู่
สีแดงนะคะสีแดงของปู
เอาปูเนี่ยหาสีแดงบ่ได้บ่เนี่ย
เอาที่นี่ก็ได้
ออกบ่ล่ะ เอานี่ได้คันที่เอาสีแดงปู
เอาสี
แต่ว่าสีเข้มๆสีออกดำๆทึบๆมันค่อยชัดเจน
เนาะสีดำๆเนาะ
ครับเอาสีดำๆทึบๆมันเรียกสีดำๆแล้วมันค่อยออกดี
เอาปากกาสีดำนะ
รอจะกู้นะครับพ่อพี่น้องครับ ปูกำลังหาปากกาอยู่
เน้น สี่คู่ เอาเน้นๆไปเลยเนาะ
เอาเทั้งตัวกันตัวเน้นนั่นล่ะปูตัวกันก็เสียดายอยู่ดิกันเว้าแนวนี่
เด็กล่าง
เสียดายกันไว้อยู่ดิ
ล่าง
นะครับเอา วันนี้ก็ติด6คือเก้า6 9ครับ ที่หางไปเลยตัวนี้ปู
สี่หาง
หาง
ไหน
มันอีกจังน้อย โอ้ว่ามันงาม แล้วมันคักแล้วมัน
แต่สุดเต็มมันจะเป็น
ชุดเต็ม ชุดเต็มมีอยู่จักตัวทั้งหมดปู
สุดเต็มมันจะมีอยู่6คู่
โอ้6คู่ชุดเต็มมีอยู่6คู่เนาะปู
เราคัดเน้น
คัดเน้นไปเลยเนาะ
สองขัดออกมันบ่แม่น
กลับบ่ปูนี่กลับบ่
นะ
กลับบ่
เน้นบอกลับ
เน้นบ่กลับพร้อม กลับไว้ในเด้อ FC เด้อ
<laughs>
กลับเนี่ย
มันตัวกับกลับให้แล้ว
ครับผม เดี๋ยวเรากลับ6 9กับ96เรากลับไปเดี๋ยวดิ ก็ซ้ำเอาง่ายๆซ้ำมีเลข3คู่ส่วนตัวนั่น นะเพราะว่าขันเพราะว่าเขาต้องไปกลับอยู่แล้ว
แมน คันสูตรเต็มมันสิเป็นจังซี่
สูตรเต็มเป็นจังซี่อ่ะ
ถ้าสูตรเต็มของมัน
สูตรเต็มยับมาจักหน่อยบัดเนี่ย
ในสูตรเต็มของมันกลับตัวนี้กลับพร้อม แต่ว่าเขามาเน้นตัวนี้
ตัวนี้นี่คือ79นี่บ่ปู97นี่บ่ 97กับ 07นี่บ่ปูบ่
แมนแมน แมนแมนแมน คันตัวเน้นมันมาสิมาสิ
คันตัวนี้มามั่งไหนกับปูเนี่ยบ่ท่าน
สิมาตัวนี้
โอ้สิมา69กับ96
แมน มันจะมีแค่นี้
ก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวดอกสี่หาง เลขร้อยตัวเนาะปูเอ้ย สี่หางบอกเลขถูกนี่บ่แม่นธรรมดาเลยดิ
อันนี้ตัวล็อกมัน
ครับ
20กว่างวดบ่ทันได้หลุดดอก
ครับผม
ล็อกตัวนี้
ตัวเต็มเนี่ย
แมน
20กว่างวดยังไม่หลุด
แมน
ชุดเต็มมี96ด้วยพ่อพี่น้องได้มี96มี06 16 97 07 17ครับเลข6หาง
กลับด้วย
6ชุด
มันมี6ชุด ตัวกลับก็ได้
โอ้
ให้ตัวนี้มันจะเป็น12ชุดนะ
ครับ
ทั้งตัวกลับนะพร้อมตัวกลับ
โอ้ หมายถึงว่าบ่ท่านให้ครับบ่ท่านเขียนตัวกลับใส่
แมน นี่คือล็อกเต็ม
ครับผมล็อกเต็มมันเป็นอย่างนี้
เต็มมัน
สูตรล่างนะครับล่างนะครับเน้นไว้เน้นล่างนะครับเฉพาะล่างอย่างเดียว
แต่ว่าเขาเน้นไปที่7นะ
เน้นไปที่7
ไปที่เจ็ด
แมนเน้นไปที่
ให้ว่าล่างฟัน7วันสักปูเนาะ
7แมน
เน้นไปที่เจ็ด
7หลักหน่วยพร้อม
เน้นไปที่เจ็ด
ครับ บ่ให้รักความ
ให้หลักความ
7หน่วย
เจ็ดหน่วย
แมน วิ่ง6กับ7
วิ่งหกกับเจ็ด
ครับผม
เขาเน้น7มาหน่วยนะ
วิ่งหก
ครับผม
วิ่งหกกับเจ็ดเน้นไปที่เจ็ดหลักหน่วย
6 กับ7 นะครับ FC ครับต้องฟังให้ดีนะฮะ6กับ7แต่ตัวเน้นคือเน้น7นะครับ ว่าไปว่ามาว่าไทยแล้วไป ยันภาคกลางเพื่อนบ่เข้าใจนะ ว่า <laughs> FC เพื่อนภาคกลางก็มี
<laughs>
ป่านนี้ตั้งแต่ได้เลขชุดนี้นี่อาจารย์ฝันดีบ่วันนี้ปู่ฝันดีบ่
ก็ฟันปกติ
ฝันปกติ
แมน
เป็นแต่แม่นทางเฮาแล้วไปงวดนี้
แมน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 
แม่นคักกันบ่ปู่ฝันดีแฮง
แมนครับ
นั่น โอ้ย
มันจะเป็น12ชุด มันจะเป็นอะไรละ
คันปู่ว่าของซี่ก็มั่นใจเลยคันว่าปู่ว่าฝันดีนี่คือเลยเด้
อันมุนเอเล่นี่แหละมันจะเป็นมุนเอเล่
ครับ
แต่ว่าสถิติมัน งวดที่23สถิติ
ครับ สถิติ
ล่าง
23งวด
แมนสถิติ23 แต่ว่าตัวมาจับของมันเนี่ย901งวดที่37
ครับ โอ้ตัวมาจับ
แมน เขาเอาแต่ตัวเน้นนะ6กับ7
ครับ
เนี่ย6 กับ 7มันจะเป็นงวดที่23
โอ้โหงวดที่23
901งวดที่37
สำหรับสูตรนี้นะปูเนาะสำหรับสูตรนี้เนาะ
แม่นสำหรับสูตรนี้ งวดที่36มันจะมี6เม็ดเดียวจังว่าวงกลมให้
ครับผม
ตัวเด่นมัน
ครับ
เฉพาะล่าง ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
วันนี้ก็สิคือเก่าเนาะปูเนาะซื้อหน่อยล้านได้หน่อยล้านเนาะปูเนาะ
เนี่ย ซื้อหน่อยล้านได้หน่อยล้าน
ซื้อหลายได้หลาย
<laughs> ซื้อ3 ล้านได้3 ล้าน
สาธุ
กันล้านที่3บ่ขายกันล้านที่ 4 มันเป็นแนวทาง
เจอล้านที่สี่ไปเลย ครับ
ธรรมดา มาถ้ามันเดินต่อเนาะ
ครับผมอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างก็
แต่มันเดิน
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับ
เป็นโศกของเฮา
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้น
เนาะ
มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง
สิ่งบ่แน่
ถือว่า FC สู่ผู้สู่คนได้โชคได้หมานนำปู่40วันนี้ก็ได้งวดวันหนึ่งก็ ถือว่า พอได้เมื่อนตาอาปากอยู่ลางคนก็ได้โชคได้ใช้น้ำปูอยู่เด้
เคลียร์
เสียดายตัดเลขบนออกน้ำปูเนาะ
เนาะ นั่นล่ะ ว่ากันเคลียร์เบิ่งอยู่ ถ้ากลับงวดที่แล้วมันสิกลับได้จะ36
ครับ
63 36กลับได้ตัวเดียว อันนี้หัวตะเคลียร์แล้วก็พอสัก
อันนี้ตารางอย่างเดียวครับ
ล่างอย่างเดียว
อ๋อครับล่างอย่างเดียว
ตัวที่เน้นเขาก็เน้น ตัวที่ไม่กลับ
ครับ เน้นตัวไม่กลับเนาะ
เน้นตัวไม่กลับ เป็นนั่นคือว่าเน้นตัวที่บ่กลับมันอยู่หลักสิบของมันนะ หลักสิบนี่ครับ หลักสิบมันตัวนี้นี่ก็จะที่แรก
ครับ
หลักสิบตัวนี้ มันเลยเป็นเน้นตัวที่ไม่กลับ อันนี้ก็ให้ก็จะเอาไปเลยได้นี่อันเดียวกัน
โอ้อันเดียวกันเนาะ
แม่น
แต่มือนี้
เน้น6 กับ 7แต่ว่าเขาเน้น
ครับ
0มาแห้ง งวดที่37อันนี้มันงวดที่37ครับซึ่งให้ก็จะก่อน
โอ้ มันคนละสูตรกันบ่ปู
มันคนละสูตรแต่ว่าในห้องมาซ่อนกันเมื่อซ่อนกันแล้วครับเราที่เด่นที่07นั่นบ่
ครับ
อันนั้น
มันชนอยู่07น่ะล่ะมึงเนาะ
มันจะมี07ตัวนี้
คันตัวได้ชนนี่เอาเป็นตัวเด่นรถบ่ปูให้จังได๋
แมนเด่นได้ วงได้
ครับ
แต่ว่า7นี่ มันก็ไม่แห้งนี่กันเลยมาหยิบใส่ตัวนี้มันจะมา07ตัวนี้
ครับผม
มันเห็นวง นอกจากมันท่านในวง วงกับซ้ำวง เขียนมันเกินแล้วก็ว่า
ครับ
มันสิมาตรงกันกับ07ตัวนี้ก็ งวดที่37ยังไม่หลุด
ครับ
ตัวนี้ งวดที่36ก็ยังไม่ได้หลุดเป็นงวดที่37
ครับ
มันจะมาสิ
ชัดเจนครับ
แต่ว่าตัวใหญ่มันนี่ ใน12คู่นี่ งวดที่23
เอา ถือว่า
มันหลายๆสูตรมันก็สิมาส้นกันที่07นี่ละไม่แห้ง
ครับผม
ตัวร่องมันคือ97ถ้า2ตัวนี่ตัวไม่แห้งมากๆมันจะ6996เลย นี่ละตัวนี้ คืองวดที่แล้วคืองวดที่ผ่านมา มันเป็นลักษณะเดียวกันกับ63336
ครับผม
แบบนั้นล่ะงวดนี้เลยกลับไปความเลย มองเดียวกันจุดเดียวกันความ นี่ล่ะ งวดที่แล้วเขาเป็นมั่นใจที่60เนาะ
ครับ
60 60 70ไม่ต้องกลับกันนะ มันนี้มันกลับได้ตั้ง63นี่แหละมันกลับได้ตัวเดียวแบบนี้แหละ
ครับ
ตัวที่เขาคัดนี่ ว่ากระเต็มสิมีอยู่3คู่นั่นแหละ
ครับ
เขาได้กลับให้เลย
กลับให้เรียบร้อยจะเพิ่มมาอีกหางหนึ่งจะเป็น4หางบ่หลายดอกปูเด็ก4หางบ่หลายเฮ็ดจังได๋ก็บ่หลาย
ล่างอย่างเดียว
ครับผม แต่ผมไปหลายวัดผมซื้อไว้หลายวัดก็หลายกว่านี้อยู่
เนาะ อันนี้ผู้ได้มัก
มักสูตรเต็ม
สุดเต็มมัน
ครับ
นอกจากกลับความ การถ้าหลักสิบมาบังคับมันก็จะมีแค่นี้ล่ะ
ครับผม
เอาเพื่อหลักสิบมันหลุดโอเคนะ
ครับ
นี่แหละกันมันบ่หลุดก็อยู่นี่โครงสร้างของมัน อยากให้มันเข้าไปตลอดเนาะเดินต่อตลอด
ครับ เอากันตัวกัน
แม่สิบ่
เนาะ
โศกประมาณปูว่าฟันดีฟันว่างไรเนี่ยก็ค่ะ
แล้วฝันปกติเฮาเนี่ยล่ะ <laughs> เป็นธรรมดา
ฝันธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
มันเป็นฝันพิเศษวันเถอะ
บ่ได้ฝันพิเศษ
ยังบ่ได้ฝันพิเศษ เอาอังชั้นตัวกับรบกวนปูซ้ำนี่ท่านตัวเนาะปูเนาะครับผมอ่ะครับผมขอบคุณ
เดินพร
ครับพี่น้องก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ เรื่องเป็นแนวทางครับพงพะรวยได้มาวัดปู่40นะครับ ส่วนตัวเลขมีตารางอย่างเดียวครับรางอย่างเดียวอันนี้สูตรเต็ม คือส่วนทั้งราง6คู่นะครับ สูตรเน้นคือ4คู่ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นรางอย่างเดียวนะครับเด้อปู่40เพิ่นก็ เน้นๆให้9669 7 97แล้วก็70 69 06แล้วก็16 97แล้วก็07แล้วก็17ครับอันนี้เป็นเลขล่างนะครับเด้อ วิ่งเจ็ดว่าสันมันว่า หลักหน่วยวิ่งเจ็ดหลักหน่วยเป็นว่าสัน กับขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ พงผู้เลยก็ได้มานำเสนอพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเพื่อเป็นแนวทางครับ กับขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจะเพียงครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกับสวัสดีครับ